มาแล้วมาแล้ว โอ้เป็นเมียที่น่ารักผัวเมาขนาดไหนไม่เคยด่าผัวเลย
ไม่ด่าก็เฮียแล้วพวกมึงอะวันวันแดกก็แต่เบียร์แต่เหล้านี่แหละแดกก็ไม่อยู่ไม่อยู่มึงไปตายอดตายอยากกันมาจากไหนเนี่ยฮะเท่าไหร่คะพี่
เฮ้ยอารมณ์ไหนวะเนี่ยคราวที่แล้วมายังดีๆอยู่เลย
กูบอกว่าให้มึงนั่งรอกูแป๊บแป๊บหนึ่ง สามพันเลยเหรอคะพี่มึงยังไม่หยุดอีกกูบอกให้รอกูมันมึงรู้จักกูน้อยไปแล้วมึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว
เยี่ยวใส่เมียมึงเลย
มึงมานี่มึงมานี่ อืม
เช็ดโด
อันนี้ติ๊บค่ะพี่ โอ้โห มึงเก่งมากมึงพยายามมากถ้ามึงไหวมึงไปถ้ามึงไหวมึงทำเออไปเลย
ไปเลย พ้นมือมานานเลยอีดอกทองอีดอกทอง
โคตรซิ่ง
โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง
เห็นไหมยังไม่เมาอ่ะ
เอางี้พี่
เอาไงให้พี่เยี่ยวใส่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเอาไงวะ
มึงก็จี้ปมเยี่ยวกูอยู่นั่นแหละมึงโรคจิตปะเนี่ย